หามแอนทองประสมส่งโรงพยาบาลกระทันหันผ่าตัดด่วน เรียกว่าต้องส่งกำลังใจให้ผู้จัดคนเก่งแอนทองประสมหลังแอดมิดเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน โดยล่าสุดเอแฟนหนุ่มของแอนได้เผยภาพขณะที่ผู้จัดคนเก่งนอนพักรักษาตัว หลังเข้ารับการผ่าตัดครั้งแรก พร้อมระบุข้อความว่าชีวิตต้องมีสีสันผ่าตัดครั้งแรกครับท่ามกลางแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ทั้งนี้มีการเปิดเผยถึงอาการป่วยของผู้จัดแอนว่าเธอป่วยเป็นเนื้องอกในมดลูก และเข้ารับการผ่าตัดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาการไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วง แพทย์ให้นอนพักฟื้น สองถึงสาม วันก็สามารถกลับบ้านได้แล้ว
ยังไงเนี่ยออกกำลังกายมากไป แข็งแรงเกิน เลยต้องหมอต้องตัด
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายมันคนละส่วน
อ๋อ เลยชวนผมมาดูแคนที่โรงพยาบาลเหรอ
กลับไปดูที่บ้านนู่น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ